สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาดู ในการเทคนิค นะครับ อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่มันก็เป็นเทคนิค ในการทำงานคนเดียวในการย้ายท่อนะครับวันนี้จะเป็นการย้ายท่อ ที่มีที่เราเทพื้นแล้วนะครับ แล้วไม่พอยังมี วาล์วน้ำที่โผล่ออกมายาวๆแบบนี้นะครับเราจะย้ายยังไงคนเดียว ที่จะไม่ให้ผลกระทบต่อวาล์วตัวนี้นะครับ มาดูเลยครับว่ามีเทคนิคกันอย่างไงย้ายยังไงเพราะว่าท่อตัวนี้มันหนักกว่าผมอยู่แล้ว นะครับแต่ทำคนเดียวมาดูเลยนะครับ เพื่อนๆครับ ในการย้ายท่อ นะครับ มันก็ต้องมีเทคนิคของมันนะครับ มีหลากหลายวิธีในการที่จะย้าย ในกรณีที่เรา ไม่มีเพื่อนเราทำคนเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิค เล็กๆน้อยๆนะครับ ในการย้ายท่อที่จะไม่ทำให้อาก๊อกน้ำหรือวาล์วน้ำของเราเสียหายนะครับ ถ้าไม่มีก๊อกน้ำ ไม่มีวาล์วน้ำติดกับตัว ท่อเราสามารถกลิ้งเลยนะครับแต่อันนี้ ไม่ได้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ ก๊อกน้ำหรือวาล์วน้ำของเราเสียหายก็ใช้เทคนิคได้แบบนี้ได้เลยนะครับผม จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับให้กับเพื่อนๆ มาติดตามกันต่อไปนะครับในคลิปหน้านะครับนี้คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆที่มาติดตามมาดูมาให้กำลังใจ นะครับผมพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ